ฮ่าฮ่าฮ่าคนสวย พวกข้าเป็นคนของแก๊งหมาป่า เจ้าคิดว่าพวกข้าไม่กล้าฆ่าคนอย่างนั้นเหรอ ข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> คนสวยที่ตายแล้วยิ่งสนุกกว่าอีก ชุบ คุณชาย วันนี้ท่านเป็นอะไรไปขอรับ ทำไมถึงได้ใจลอยขอรับ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก เพียงแต่ว่า อยากรู้จริงๆนะ ว่าหวีจือซูจะแก้ปัญหาเรื่องท่าเรือเฉิงตงยังไง นางอรชรอ้อนแอนออกขนาดนั้น จะใช้แผนการอย่างไรกันนะ ชุบ อะไรกัน เพียงแค่พริบตาเดียวนางก็ถอยหลังไปแล้ว3 ก้าวอย่างนั้นเหรอ ข้าให้พวกเจ้าได้ลงมือก่อนแล้ว แต่ในเมื่อพวกเจ้าฆ่าข้าไม่ได้ งั้นพวกเราก็มาร่วมสนุกกันเถอะ ฮะ นางคนนี้คงจะบ้าไปแล้วล่ะ อยากจะมาสนุกกับพวกเราจริงๆนะเหรอ <laughs> บ้าหรือไม่ เดี๋ยวพวกเจ้าก็รู้ คลี่พัดพญายม สลายมันร้าย ฆ่ามัน นางตัวดี สับนางให้เละไปเลย <laughs> ชุบ เออ เออ ตึง เออ โบยบิน เอ๊ะ ฮะ ชุบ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  เร็วเข้าสิ รีบนำหน้าไม้สายฟ้าที่สำรองไว้ออกมา นางนี่มันคือปีศาจ พวกเราเป็นขโยงยังต้านนางไม่ไหว หน้าไม้สายฟ้าเหรอ ฟังชื่อเหมือนกับเป็นหน้าไม้ขนาดหนัก แต่หน้าไม้แบบหนักเป็นอาวุธล้ำค่าที่สุดของเมืองพวกชาวแก๊ง ทำไมถึงมีอาวุธชนิดนี้ได้ล่ะ เครก เอ๊ะ เป็นหน้าไม้แบบหนักจริงๆด้วย ดูท่าหน้าไม้ชนิดนี้อานุภาพไม่เบาเลยทีเดียว นางสารเลว ไปลงนรกซะเถอะ ชุม ฟิว ต้าน นางต้านหน้าไม้สายฟ้าได้ยังไง เอ๊ะ ชุบพิง หน้าไม้สายฟ้าสำรองอย่างนั้นเหรอ พูดแบบนี้แสดงว่ายังมีของจริงอีกอันละสิ แล้วมันอยู่ไหนกันล่ะ คือ ถ้าเอาชนะแก๊งหมาป่าได้ก็เท่ากับสิ้นสุดการแข่งขันกับซางเชอร์ แต่เรื่องหน้าไม้สายฟ้าทำให้ข้าแอบรู้สึกไม่ค่อยดี ข้าต้องตรวจสอบให้กระจ่างซะแล้ว หน้าไม้สายฟ้าถูกนายใหญ่นำไปเขตล่าสัตว์ซีเจียวแล้ว เขตล่าสัตว์ซีเจียวเหรอ ที่นั่นเป็นสถานที่ล่าสัตว์สำหรับราชวงศ์นี่นะ แล้ววันนี้มีใครไปบ้างที่เขตล่าสัตว์ซีเจียวล่ะ ข้าน้อยไม่รู้ แย่แล้ว การที่แก๊งหมาป่าเข้ายึดครองท่าเรือตงเฉิง ก็เพราะจะแอบขนหน้าไม้สายฟ้าเข้ามานั่นเอง หน้าไม้สายฟ้าเหมาะสำหรับใช้ยิงระยะไกล และถูกหัวหน้าแก๊งหมาป่านำไปถึงเขตล่าสัตว์เรียบร้อยแล้ว คงจะคิดลอบปลงพระชนสมาชิกราชวงศ์องค์ใดองค์หนึ่งละสิ ตอนที่พบเย่ซิวหมิงครั้งแรก เขาก็ถูกคนตามฆ่าคงจะสร้างศัตรูเอาไว้มาก หรือว่าคนที่แก๊งหมาป่าจะลอบปลงพระชนจะเป็นเขา องค์ชายเจ็ดเย่ซิวหมิงไปล่าสัตว์ที่ซีเจียวไหม องค์ชายเจ็ดเย่ซิวหมิงไปล่าสัตว์ที่ซีเจียวไหม ไปคงไป ได้ยินมาว่าองค์ชายเจ็ดโปรดการล่าสัตว์ ชุบ เย่ซิวหมิงตกอยู่ในอันตราย ข้าจะต้องรีบไปซีเจียวเดี๋ยวนี้ เขตล่าสัตว์ เชื่อ บ้าเอ้ย ต้องไปให้ทัน แม้แต่ฮ่องเต้กับฮองเฮาก็เสด็จมา สงสัยสมาชิกราชวงศ์คงเสด็จมาล่าสัตว์ที่ซีเจียวกันหมด องครักษ์ต้องอารักขาฮ่องเต้กับฮองเฮาเป็นพิเศษแน่นอน ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่วุ่นวายเช่นนี้ การอารักขาเย่ซิวหมิงคงจะน้อย และทำได้ยากมาก ข้าจะต้องรีบหาว่าเขาอยู่ที่ไหน ฟิว ว้าวอะ แย่แล้วแหละ นั่นคือลูกธนู พวกมันเริ่มลงมือกันแล้ว ชุม หลบไป ให้ตายสิ ช่างเร็วเหลือเกิน ไม่ทันแล้ว เอาออกมา ปึ้ง ต้าน อะ <coughs> ยังดี ทันเวลา ในที่สุดเจ้าก็ฟื้นแล้วสินะ ท่านเป็นใครกันเจ้าคะ ข้าคือรัชทายาทองค์ชายเย่เฉิน ขอบใจแม่นางหวีมากนะที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้ องค์รัชทายาทเย่เฉิน ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง องค์รัชทายาทไม่ต้องเกรงใจนะเพคะ คนที่แก๊งหมาป่าต้องการลอบปลงพระชนไม่ใช่เย่ซิวหมิง แต่เป็นองค์รัชทายาทนี่เอง ช่วยคนผิดตัวแล้วเรา แต่ก็ต้องแกล้งทำเป็นยอมรับช่างน่าอึดอัดจริงๆ จริงสิเพคะ องค์รัชทายาทไม่ทราบว่าองค์ชายเจ็ดเย่ซิวหมิงเข้าร่วมการล่าสัตว์ด้วยหรือไม่เพคะ น้องเจ็ดเห็นนกอินทรีดำเก้าสีก็เลยไปล่า ตอนนี้ยังไม่กลับมาเลย ดีแล้วล่ะ แสดงว่าเย่ซิวหมิงไม่มีอันตราย คิดไม่ถึงว่าบุตรสาวของอัครเสนาบดี จะมีฝีมือเช่นนี้ทำให้ข้าได้มีประสบการณ์ใหม่ๆจริงๆ <laughs> วันนี้เจ้าได้ช่วยชีวิตองค์ชายเย่เฉินเอาไว้ เจ้าอยากจะได้รางวัลอะไรล่ะ เสด็จพ่อกระหม่อมคิดว่าหวีจือซูเป็นคนสร้างเรื่องการลอบปลงพระชนครั้งนี้พะยะค่ะ นางต้องคิดที่จะมั่นหมายกับกระหม่อม จึงอาศัยการที่จะช่วยชีวิตองค์รัชทายาทเพื่อให้ได้รางวัลจากเสด็จพ่อ จากนั้นก็ขอเสด็จพ่อเพื่อแต่งงานกับกระหม่อมนะพะยะค่ะ คนที่ลอบปลงพระชนเมื่อยิงธนูเสร็จแล้ว ก็รีบกินยาพิษฆ่าตัวตายทันที ต้องเป็นหน่วยกล้าตายที่นางจ้างมาแน่ๆ น้องสาม ทำไมถึงได้พูดจาเหลวไหลอะไรแบบนี้ ข้าได้ตรวจสอบตัวตนของคนที่ลอบสังหารแล้ว คือหัวหน้าของแก๊งหมาป่า อีกทั้งอานุภาพของหน้าไม้สายฟ้าที่รุนแรงมาก เป็นไปไม่ได้ที่แม่นางหวีจะสร้างเรื่องขึ้นมาเอง เจ้าไม่ต้องพูดมาก หวีจือซูได้ทำความดีความชอบ หากนางจะขออะไร ข้าก็ต้องตกลง <laughs> องค์ชายสาม ท่านดูอย่างไรว่าข้ายังคิดถึงท่านอยู่ ท่านไปเอาความมั่นใจมาจากไหน หากไม่สบายก็รีบกินยาซะสิ เดี๋ยวจะกลายเป็นไข้หนักนะ ขยับเข้าใกล้ นี่เจ้า <laughs> เจ้าตัวดี ข้าไว้หน้าแล้วนะ แต่เจ้ากลับไม่สนใจ ยังคิดจะเล่นละครตบตาหลอกให้ตายใจอีกก่อนอย่างนั้นเหรอ ข้าจะบอกไว้เลยนะ ชาตินี้เจ้าหยุดคิดไปได้เลย ว่าจะได้แต่งเข้ามาในจวนของข้าองค์ชายสาม กราบทูลฝ่าบาท หม่อมฉันช่วยองค์รัชทายาทเพราะบังเอิญผ่านมาพอดีเพคะ ไม่บังอาจทูลขอของรางวัลจากฝ่าบาทหรอกเพคะ แต่ในเมื่อฝ่าบาททรงตรัสแล้วเช่นนั้น หม่อมฉันขอร้องให้พระองค์มีรับสั่งให้ตรวจสอบผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลังแก๊งหมาป่าเพคะ แก๊งหมาป่าแผลงฤทธิ์ในเมืองจริง ทำร้ายประชาชนมากมาย เหลือทิ้งไว้แต่วิญญาณแค้นนับไม่ถ้วน ถึงแม้ว่าตอนนี้แก๊งหมาป่าจะถูกกำจัดแล้ว แต่ผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลังกลับลอยนวล หากไม่ขุดรากถอนโคน เกรงว่าประชาชนของเมืองจริง คงจะต้องเผชิญกับเรื่องร้ายไม่หยุดหย่อนเพคะ เยี่ยมมาก <laughs> จิตใจของแม่นางหวี ข้าขอคารวะจริงๆ เสด็จพ่อ กระหม่อมเคยได้ยินเรื่องแก๊งหมาป่ามาแผลงฤทธิ์ในเมืองจริง และตอนนี้ยังคิดสังหารกระหม่อม ดังนั้นเรื่องตรวจสอบแก๊งหมาป่าให้เป็นหน้าที่ของกระหม่อมเถิดพะยะค่ะ เอ๊ะ องค์รัชทายาทท่านนี้ดูๆไปก็ค่อนข้างจะมีความอดทน หากเรื่องนี้มอบให้เขาก็คงจะเรียบร้อย ไม่รู้ว่าทำไมเมื่อเห็นองค์รัชทายาทเย่เฉินก็อดเปรียบเทียบกับเย่เซียวหมิงไม่ได้ สองคนนี้แม้ว่าบุคลิกไม่เหมือนกัน แต่ต่างคนต่างก็มีดีไปคนละอย่าง
ใช้ความคิด ก็ได้ ดูเหมือนว่าจิตใจของบุตรสาวอัครเสนาบดีหวีไม่ธรรมดาเลย เอาล่ะ ข้าจะมีราชองค์การให้องค์ชายรัชทายาทนำทหารป่า 3,000 คน เพื่อตรวจสอบผู้มีอำนาจเบื้องหลังแก๊งหมาป่า เจ้าสามนะเจ้าสาม ชายาที่ดีอย่างบุตรสาวอัครเสนาบดีเจ้ากลับไม่เอา โง่เง่าช่างโง่เสียจริง เสด็จพ่อ กระหม่อม เสด็จพ่อ แม่นางหวีได้ช่วยชีวิตกระหม่อมเอาไว้ แล้วเมื่อสักครู่กระหม่อมก็ได้เห็นด้วยตาตัวเองแล้วว่านางเป็นห่วงชีวิตของประชาชนทำให้กระหม่อมรู้สึกประทับใจจริงๆพะยะค่ะ กระหม่อมรู้ว่าแม่นางหวีกับน้องเจ็ดมั่นหมายกันอยู่ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นแต่งงาน ไม่ทราบว่าเสด็จพ่อจะพระราชทานให้แม่นางหวีสมรสกับกระหม่อมแทนได้ไหมพะยะค่ะ
ฮะ อะไรนะ องค์รัชทายาทอะไรจะขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าจะช่วยชีวิตแล้วจะต้องมามอบกายถวายชีวิตให้หรอกนะ มันจะเกินไปไหม
บุตรสาวอัครเสนาบดีคนนี้ก็เหมาะสมกับองค์รัชทายาท อีกทั้งเจ้าเจ็ดก็ไม่เข้าใกล้ผู้หญิง ถ้างั้นก็ยกนางให้องค์รัชทายาท อย่างนั้นนะเหรอ อ้าปากจะพูด โอ้ หรือว่าองค์รัชทายาทจะฉกชายาของกระหม่อมพะยะค่ะ